มาขัดขวางแล้วแล้วก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องของสุขภาพเป็นอันดับแรกครับจากประสบการณ์ของผู้ที่จะมาแบ่งปันในวันนี้ครับ คุณเล็กมีปัญหาข้ออักเสบรูมาตอยด์ทราบว่าเป็นเมื่อไหร่ครับ
เป็นตั้งแต่อายุ27อะค่ะคือมีอาการปวดข้อเข่า กลางดึกอะนะคะปวดมากนอนไม่ได้เลยจน
ทั้งสองข้าง
ข้างเดียวแล้วก็ไม่บวมไม่แดงไม่อักดูไม่ดูปกติแต่ปวดมากจนนอนไม่ได้จนหลับตอนเช้าอะค่ะแล้วพอตื่นมาตอนสายๆก็เป็นปกติ แล้วก็ประมาณสักเดือนสองเดือนคราวนี้ก็ปวดอีก
ข้างเดียว
ค่ะ
ตอนนอน
ใช่ตอนกลางคืนนะคะ
เฉพาะตอนนอน
ตอนนั้นมันเป็นตอนบังเอิญมันเป็นตอนนั้นมากกว่าจริงๆรูมาตอยด์มันปวดได้ทุกเวลา
เกี่ยวกับอากาศไหม
แต่ ไม่เกี่ยวเลยอยู่เมืองไทย
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็ ไม่ได้เย็นอะไรก็แล้วก็เริ่ม มาถี่ขึ้น เราก็เอ๊ะเราเป็นอะไรเราก็ไปหาหมอด้านกระดูก
อืม อือฮึ
คุณหมอก็บอกว่าคุณไม่เป็นอะไรก็ให้กลับบ้าน
อ่าฮะ
ค่ะพอหลังจากนั้น ก็เริ่มมาตามข้ออื่นๆนะคะแล้วก็เลยไปหาหมอใหม่คุณหมอก็บอกว่าคุณคงจะกำลังจะเป็นรูมาตอยด์
ปวดบวมไหม
ยังไม่บวมค่ะเป็นคนที่ปวด โอ้โห4-5 ปีแรกนี่ไม่บวมเลยดูปกติแต่ปวด
อันนี้เราจะเรียกว่าข้ออักเสบรูมาตอยด์ไหมฮะ
ก็คงใช่อะค่ะ คือขึ้นต้นเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเจนที่ว่ามันอาจจะปวดข้างซ้ายมากกว่าข้างขวาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ชัดเจนเพราะมันเป็นการเริ่มต้น
อืม ครับ
แต่จริงๆโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่มันจะปวดแบบ สัมพันธ์กันสองข้างฮะมันจะเป็นแบบ
สองข้าง อ่า
symmetry นะฮะคือถ้าปวดซ้ายก็ต้องปวดขวา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนหลังนี่มันก็จะ มาทุกข้อนะคะแล้วก็
อืม
โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่เรายังหาสาเหตุจริงๆไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
แต่ว่า กรรมพันธุ์อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือบางทีเขาก็บอกว่าอาจจะติดเชื้อไวรัสบางอย่างมั้งแต่ว่าก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่แน่นอนนะฮะ
อ๋อ ครับ
ก็เราจะทราบได้ว่าเป็นรูมาตอยด์ก็ต้องไปตรวจเลือด
อืม
ซึ่งเขาก็จะดูจากหลาย criteria เช่นมี
ครับ
rheumatoid factor เพิ่มขึ้นมี erythrocyte sedimentation rate เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืมอืม
มีหลายอย่างนะฮะ
ดูค่าหลายตัว
ดูค่าหลายตัวนะฮะ
อ่า
รูมาตอยด์นี่บางคนเป็นและอยู่ไป 70-80 ปีก็มี
ครับ
โดยที่ไม่มีพิการแต่ว่าจะอาจจะอักเสบนั่นก็คือการอักเสบเนี่ยทำให้ข้อต่อเสื่อมน้อยหรือเสื่อมช้าก็จะอยู่ได้นานแต่บางคนเนี่ยปีเดียวพิการเลยนั่งรถเข็นเลยก็มี
อืม อืม โอ้โหถ้าไม่ได้ไม่ทันการในการรักษา
อันนี้ ค่ะถ้ารักษาไม่ทันนะคะอันนี้เขาอาจจะกลัวเลยเริ่มต้นคลอโรควีนเลยนะคะ
เออ
คือเคยไปสัมมนาแล้วคนข้างๆเขา เป็นทุกนิ้วเลยเป็นครุฑเลยอะค่ะแล้วก็มันใช้งานไม่ได้แล้ว
เป๋ค่ะมือเขาจะเป๋ ออก
เสียรูปเลยอ่ะ
คือนิ้วมือเนี่ยนะคะมันจะเป๋ออกด้านข้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
แล้วหัวแม่มือเนี่ยจะหยิบจับแก้วหยับอะไรไม่ได้เลย
เพราะมันเสียโครงสร้างมันไปแล้วเนี่ยเอออ่ะเสร็จแล้วเรื่องของซีสมันมาตอนไหนฮะรูมาตอยยังไม่หมดแน่ๆผมว่า
ใช่ค่ะ
มันมาตอนประมาณ5 ปีก่อนนะคะก็คือไปตรวจ
5 ปีก่อน ตรวจตับ
ภายในตรวจอัลตราซาวด์ค่ะขอบอกว่าผู้หญิงพอเราอายุเริ่มมากขึ้นเราก็ไปตรวจก็เจอเลยว่า
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
มีถุงน้ำรังไข่ข้างขวาแต่ว่าคุณหมอบอกว่าดูจากประสบการณ์คุณหมอดูฟิล์มอัลตราซาวด์คุณหมอว่าน่าจะเป็นซีสต์ปกติธรรมดาที่ไม่ใช่ช็อกโกแลตซีสต์แล้วเราก็ไม่มีอาการปวดประจำเดือนด้วยคุณหมอก็เลยบอกว่า
อืม
แต่มัน4 เซนกว่าคุณหมอบอกจริงๆถ้าเกิน4
อืม
เซนปุ๊บคุณหมอแนะนำให้ผ่า
ลูกปิงปองเออ
ถ้าต่ำกว่า4 เซนเขายังถือว่ายังดูแลได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่เราบอกว่าเรายังไม่อยากผ่าคุณหมอก็เลยบอกอ่ะงั้นให้ทานยาคุมแบบทุกวันเพื่อไม่ให้มีประจำเดือน3 เดือนเพื่อเหมือนกับว่าไม่มีเลือดไปเลี้ยงเขาอะค่ะเขา
อืม ดูว่ามันจะฝ่อไหม
จะฝ่อได้อะไรเงี้ยก็โชคดีว่า3
เออ
เดือนก็ฝ่อไปแล้วก็2 ปีก็มาอีกคราวนี้7 เซนนะคะ
โอ้โห
แต่ก็ยังไม่ปวดนะคะก็ยังคงเป็นซีสต์ธรรมดาก็อ่ะ
อืม
คุณหมอก็บอกแต่7
รอวันผ่า
เซนคุณหมออยากให้ผ่า เราก็ไปหาคุณหมออีกท่านหนึ่งเพื่อแบบจะอยากฟังความคิดเห็นหลายๆอันใช่ไหมคะคุณหมออีกท่านหนึ่งก็บอกว่า
ครับ อืม
ต้องผ่า
อย่างนี้เดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดนึงครับถ้าไม่ผ่า คืออย่างตอนเนี้ยของคุณเล็กไม่เจ็บไม่ปวด
แต่ตอนนี้มันเหลือเซนเดียวแล้วค่ะ
ไม่มีไม่หมายถึงว่าก่อนที่ตอนขนาด7 เซนเนี่ย
7 เซนก็ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดไม่มีความผิดปกติดังรอบเดือน
มันอาจจะไม่ใช่ช็อกโกแลตซิสนะฮะ
เออ
เพราะช็อกโกแลตซิสเนี่ยมันจะปวดตอนมีรอบเดือนมากๆนะฮะแต่อันนี้อาจจะเป็นเนื้องอกธรรมดาเป็นซิส
อืม
คุณหมอบอกว่า
ธรรมดา
เออ
ซึ่ง
น้ำข้างในมันเป็นน้ำใส
มีน้ำข้างใน
มันไม่ใช่น้ำข้นแบบช็อกโกแลตซี
มันเป็นน้ำใสมันก็
อ๋อ
อย่างที่เคยบอกอะว่าซิสมีหลายลักษณะเป็นซิสเนื้อซิสน้ำซิสเป็นแป้งๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมนึกอืม
ซิสไขมันมีทุกอย่างนะฮะ
อืมนึกว่าก๋วยจั๊บเลยฮะ
หรือเป็นซิสที่เป็นแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ยมันมีค่ะ แต่ซิสพวกนี้ถ้าทิ้งเอาไว้หมอเขาแนะนำให้ผ่าเพราะอะไรเพราะทิ้งเอาไว้มันมีโอกาสกลาย
อืม
ไปเป็นเนื้อร้ายได้
แล้วก็อย่าไปหวังว่ามันอยู่ดีมันจะหายไปมีไหมฮะ
ก็ อยู่ดีๆหายไปมันก็คงยากหน่อยมันมีแต่จะโตขึ้น
อืมอืมอืมอ่ะ
นะฮะ ค่ะ
ก็ตอนหลังคิดว่ามันเปลี่ยนละค่ะ
เสร็จแล้ว อ่ะพอ7 เซน
7 เซนแล้วก็เราก็ยังดื้อไม่ผ่าเราก็ขอใช้วิธีเดิม
อ่ะยังไม่ผ่า แสดงว่าหวงค่า
ก็
per diem ฮะ
ค่ะ
<laughs> ต้องบิน
ต้องลายาว
อ่า อ่าต้องลาด้วยนะฮะ
ก็ใช้วิธีเดิมก็ลงมาเหลือ4 เซนกว่าแต่คุณหมอบอกว่า
ใช้วิธีเดิมคือทานยาคุม
ดู ทานยาคุมแต่ดูมันเปลี่ยนไปนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังบอกว่าเราไม่ปวดแล้วเราก็ตอนนั้นเพิ่งเริ่มทานบิมได้ประมาณ สัปดาห์หนึ่งมั้งคะเราก็เลย
อ๋อเริ่มมาทานบิมแล้วด้วย
ใช่ใช่แล้วก็ สีเขียวค่ะ
อ่า
ก็ทานสีชมพูด้วยเพราะว่าถามอาจารย์ว่าเป็นสองโรคก็เลยทานสองอย่างเลยวันละอย่างละ
เดี๋ยวเวลาทานสองทานสองอย่างเนี่ยเดี๋ยว
ทานเช้ากลางวันสีเขียว
เช้าทานอะไรฮะ
เขียวเช้าเขียวกลางวันแล้วก็เย็นกับก่อนนอนเป็นสีชมพู
อ่าฮะ อ่าถูกต้องไหมครับ
อาจารย์ถามว่าซีเรียสเรื่องอะไรบอกว่าซีเรียสทั้งสองเรื่อง อยากทานทั้งสองโรคให้มันดีขึ้น
อืม ซึ่งก็ทานได้ตรงตามที่อาจารย์แนะนำก็คือ
แล้วก็ทานน้ำมังคุดด้วยค่ะ
ทานน้ำมังคุดด้วยเสร็จแล้ว
ฮะ เสร็จแล้วก็ คุณหมอก็บอกว่า ควรจะดูส่องกล้องดูหน่อยหน้าเลยส่องกล้องก็คือผ่าแหละค่ะแต่ผ่านแบบส่องกล้องเราก็ยังบอกว่าเรายังไม่อยากผ่า
อ่าอ่าอ่าเป็นแบบ แผลมันจะเล็กหน่อย
ใช่มันจะหายเร็วขึ้นเราก็
อืม
มาทานบิมต่อไปปรากฏว่าเดือนนั้นประมาณอาทิตย์ที่สองรอบเดือนมาพอดี
อืม
ปวดค่ะปวดมากปวด3 วันต้องลางานเลย
อ่าฮะ
เราก็เลยคิดว่าสงสัยเหมือนที่คุณหมอบอกว่ามันคงเปลี่ยนแล้วมันคงกลายไปเป็นช็อกโกแลตซีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เอาหน่าบิมคงช่วยเราได้อดทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทานไปจนชนรอบเดือนอีกรอบนึงก็ไม่ปวดเราก็ทานต่อจนครบ4 เดือนคุณหมอนัดไปตรวจอัลตราซาวด์ใหม่ก็คุณหมอบอกดีใจด้วยคือเหลือเซนเดียวคือคุณหมอเซนเดียวคุณหมอบอกว่า ไม่ต้องกังวลเลยอะค่ะ
คราวนี้รูมาตอยด์ล่ะ
ค่ะก็ ทานคู่กับยาคุณหมอไปก่อนเดือนแรกพอเข้าเดือนที่สองอยากลอง <laughs> ก็หยุดยาคุณหมอก็ยังมีอาการอยู่อะไรเงี้ยก็เลยโอเคทานยาคุณหมอต่อไปพอครบประมาณ2 เดือน อยู่ดีๆยาคุณหมอก็เสียค่ะคือมันมีลายเหมือนยาหมดอายุ เราก็เลยไม่ได้ทานแล้วก็คุณหมอออกตรวจแค่อาทิตย์ละ2 วันเราก็ต้องรอนัดใช่ไหมคะ แล้วยานี้มันไม่มีขายตามร้านขายยาทั่วไป
ครับ
เราก็เลยทานแต่สูตรสีชมพูอย่างเดียวเอ๊ะ2 วันผ่านไปมันก็ไม่ปวด3 วันมันก็ไม่ปวดขอลองอาทิตย์หนึ่งละกันก็ไม่โทรไปนัดหมอ
อืม อ๋ออ่าฮะ
<laughs> ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ทานนะคะ
ซึ่งก็คือทานเช้าสองกลางวันสองและตกเย็นก่อนนอนด้วยสีชมพู2เม็ด
ใช่
ไม่ได้เพิ่มปริมาณอะไรเลย
ยังไม่ได้เพิ่มค่ะ
ผ่านไปกี่วัน
แล้วก็ขาที่มูรูมาตอยเหรอคะ
ผ่านไปกี่วัน อ่าฮะ
ที่ไม่ได้ทานยาคุณหมอคือ2 เดือน
2 เดือน
ที่ ไม่ทานยาหมอเลยไม่ได้ทานยาอะไรเลย
จนมาถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้นี่7 เดือนแล้วค่ะ
ผ่านมา7 เดือนแล้ว
ค่ะ
ไม่ปวด
มีบ้างน้อยแต่น้อยมากเดือนหนึ่งอาจจะ มาเยี่ยมเยือนสักวันหนึ่งก็
แต่ไม่ถึงกับทรมาน
ค่ะ ก็ทานยาแก้ปวดถ้าเป็นกลางดึกจะนอนไม่ได้ก็จะทานยาแก้ปวดแล้วก็หลับไปตื่นมาก็หาย หรือ
ก็ยังใช้ชีวิตในการทำงานได้ตามปกติ
ใช่หรือถ้ากลางวันเป็นก็จะน้ำมังคุดเพิ่มไปอีกซองหนึ่งก็เขาก็สงบไปอะค่ะ
อ๋อ ครับอาจารย์ครับให้คำแนะนำหน่อยครับสองเรื่องเลยก็คือซีสมันเล็กลง นะครับสองก็คือกรณีของรูมาตอยด์อาการปวดค่อนข้างดีขึ้น
ค่ะก็สูตรสีชมพูจริงๆให้อาจารย์พิเชษตอบดีกว่า
เดี๋ยวอาจารย์ก็ตอบหรอกว่าผมไม่มีซีส
ไม่ใช่ จริงๆผมก็ไม่มี ผมมั่นใจว่าผมไม่มี ผมมั่นใจในเพศของผม
ครับ
100% ครับ โอเค คุณเล็กทานสองอย่าง สีเขียว คือตัวที่ช่วยลดขนาดของซิส
อืม
เพราะซิสคือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย สีเขียวของเรามันไปเพิ่ม TH1 และ TH17
ครับ
ซึ่งจะไปทำให้เม็ดเลือดขาวจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายด้วยประสิทธิภาพที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นซิสก็เลยฝ่อลงนะครับตอบง่ายๆอย่างนั้น
ครับ
แต่ถ้าคุณเล็กทานซิสอย่างเดียว โดยไม่ทานตัวสีแดงนะไอตัวสีชมพูเนี่ย
อืม
อาการรูมาตอยด์ของซิสเนี่ยจะปวด บรมเลยนะครับเพราะไอ
อ๋อ
TH17 มันที่สร้างเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะทำให้อาการรูมาตอยด์เนี่ยรุนแรงขึ้น
ครับ
คนที่เป็นรูมาตอยด์ก็เนื่องจากว่า TNF alpha เนี่ยสูงซึ่งเม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาเนี่ยสูง
อืม
แล้วก็ TH17 ก็สูง
ครับ
นะครับ ตัวสีชมพู 4 เม็ดต่อวันมันจะลด TNF alpha ซึ่งเม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาได้อย่างฉมังมากๆลดจนเกือบติดดินเลยในเวลา 15 วัน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบมันจะหายไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับ TH17 เพราะฉะนั้นไอ้ pro-inflammatory cytokine คือตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบตัวที่ทำให้เกิดรูมาตอยด์เนี่ยมันก็ลดลงนะครับเพราะ
อืม
อาการปวดมันก็หายไปนะครับขณะเดียวกันคุณเล็กได้มีการใช้น้ำมังคุดร่วมด้วย
ครับ
น้ำมังคุดเนี่ยมันเป็นตัวที่ไปเพิ่ม T regulator นะ T regulator ซึ่งคุณต้นเขาทราบดี
อืม ตัวควบคุมนะฮะ
เป็นตัวที่ควบคุมอะไรที่มันเยอะไป
เป็น conductor
กรณีที่ ที่เป็น conductor เป็น regulator อย่างของคุณเล็กเนี่ยมันมี TNF alpha เยอะไปอยู่แล้วมี interleukin 17 เยอะไปอยู่แล้วพอกินน้ำมังคุดร่วมด้วยปั๊บมันก็ไปกดทั้งสองตัวนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยร่วมด้วยช่วยกันระหว่างน้ำมังคุดและ อาร์ทรินอกซ์นะครับเพราะอาการถึงได้ดีขึ้นถ้าคุณเล็กไม่ทานน้ำมังคุดร่วมด้วยผมไม่แน่ใจว่าอาการรูมาตอยด์จะดีขึ้น
ครับ อื
นะเพราะมันแต่ทั้งอย่างไรก็ตามนะฮะทั้งสองตัวนี่กินคนละเวลาใช่ไหมไม่ใช่กิน
ม
ใช่ค่ะ
สลับกันนะฮะเช้าก็เช้าไปเลยเย็นก็เย็นไปเลย
ใช่
อืม
เพราะมันกลไกที่มันออกนี่มันต่างกันนะครับ
ครับ ทุกวันนี้ได้กลับไปหาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของโรครูมาตอยด์ไหมฮะ
ไม่ได้ไปเลยค่ะ
เอาแล้วตับไม่ไปตรวจแล้วเหรอฮะ
ก็เราไม่ได้ทานยาที่มีผลกับตับแล้วเนี่ยค่ะ
ไม่ผมว่าแนะนำอยากจะให้ลองกลับไปตรวจดูนะฮะ
<laughs> ก็แต่จริงๆตรวจประจำปีเขาก็ตรวจการทำงานของตับอยู่แล้วค่ะ
เออเออ คือก็จะได้รู้ว่าไอ้ค่ารูมาตอยด์ของเราดีขึ้นไหม
อืม
ไอ้อาการที่ไม่เจ็บไม่ปวดนี่อาจจะไม่ได้บอกว่าหายไปแล้วใช่ไหมฮะอาจารย์
ถ้าไม่อักเสบค่าก็ไม่ขึ้นหรอกค่ะจริงๆจากประสบการณ์ตัวเอง
นี่ นี่นี่เริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว
จริงๆเพราะจริงๆตอนคนเป็นรูมาตอยด์แรกๆเนี่ยต่อให้อักเสบค่ายังไม่ขึ้นเลยนะคะ ที่เขาเรียกพรีรูมาตอยด์เหมือนตอนเป็นตอนแรกๆอะค่ะ
อ่า อ่าอ่าฮะ
จนดำเนินไปจน true
อ่า
นั่นแหละค่ะผลมันถึงจะขึ้นเพราะฉะนั้น
แสดงว่ากลัวหมอจริงๆ
ถ้าปวดเนี่ยรับรองว่าค่าขึ้นแน่นอน
ครับ
เออ
ค่ะ
คือผมว่าคุณเล็กโชคดีอย่างหนึ่ง นิ้วก้อยด้านซ้ายยังไม่ปุยังพอใส่แหวนเพชรได้
แหมอาจารย์ก็ช่างสังเกตจริงๆ <laughs> อาจารย์ครับจากตรงนี้เนี่ยถือว่ารูมาตอยด์อยู่ในขั้นที่สงบ
ก็น่าจะอยู่ในขั้นที่สงบแล้ว แต่จริงๆ เวลาตรวจประจำปีเนี่ยควรจะเช็คเนาะ เช็ค
อืม
Rheumatoid factor เหรอคะ
ว่า ลองเช็คดูกับไอ้ erythrocyte sedimentation rate อะไรพวกนี้นะ ซึ่ง น่าจะไปพบแพทย์ สักครั้งหนึ่งตรวจดูให้แน่ใจว่าโอ่เคนะ
อ่า ใช
เพราะว่าอันนี้นานๆมันมาเยี่ยมเยียนทีใช่ไหมคะ
อืม
ก็ น่าจะระบบภูมิคุ้มกันน่าจะดีขึ้นนะคะ
ไม่เป็นไรฮะเบิกได้สวัสดิการเนี่ยฮะ สายการบินอะไรฮะ <laughs> เบิกได้ไม่เป็นไรฮะ
เดี๋ยวนี้เข้มงวดมากนะคะ
อ๋อเลยเข้มงวดขึ้นนะฮะ
กระทรวงการคลังรุ่นนี้เข้มงวดมากค่ะ
เอาละครับไม่เป็นไรยังไงก็ตามเนี่ยอยากจะให้ไปตรวจซึ่งโอกาสหาย เป็นไปได้ไหมฮะ
อย่าพูดคำว่าหายค่ะ ซีดหาย
อ่ะซีสโอเค
ซิสหายแน่แต่รูมาตอยนี่ มันสงบ
สงบค่ะ
ใช้คำว่าสงบ
เพราะพูดคำว่าหายเนี่ยรุ่งขึ้นเขามาเลยค่ะ
ค่ะ <laughs>
เขาอยากอยู่ด้วยแต่อยู่แบบสงบ
เหมือนเขารู้ตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอย่างจะบอกนะผมพูดอยู่เสมอว่าโรคเนี่ยเวลาที่มันเป็นแล้วเนี่ยก็อยู่กับเขา
ค่ะ ใช่
อย่างเป็นมิตรไม่ต้องไปไล่เขามาก ไล่แบบพอทำเนาว่าให้กูเจ็บนะอย่ามาแรงนะค่อยๆมาได้ <laughs> อย่ามาแบบตกอกตกใจ นะฮะซึ่งวันนี้ก็คุณภาพชีวิตก็โอเคแล้วล่ะ
พอใจมากค่ะ
พอใจมากนะฮะก็คือจากความกังวลที่ไม่ต้องทานยาจนมีผลข้างเคียงนะฮะ
ค่ะ
ครับคุณต้นครับผมอยากจะเพิ่ม ข้อมูลนิดหนึ่ง
ครับ
คือความจริงความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ใช้แล้วได้ผลอย่างไรใช้สลับกันอย่างไรเนี่ย จริงๆผมก็ไม่ได้ตรัสรู้เองนะแน่นอนเรามีความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วเราคิดว่าควรจะเป็นอย่างนั้น แต่เรารับการยืนยันเนี่ยจากสมาชิกของเราเอง
ครับ
ที่ใช้วิธีการปรับเนี่ย คนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ในนี้นะ
อืม
ก็ทำให้เกิดความคิดว่าคนที่เป็นอาการซึ่งมันคล่อง ขณะเดียวกันที่มันเป็นทั้งรูมาตอยด์แล้วก็เป็นทั้งซิสเนี่ย
ครับ
เราจะจัดการยังไง
อืม
แคปซูลใดแคปซูลหนึ่งจัดการไม่ได้ คุณโสพลที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับเป็นคนแนะนำผมมานะบอกว่าเป็นหลายสองอาการเพราะฉะนั้นขอใช้ตัวนี้ตอนกลางวันได้ไหมแล้วอันนี้ใช้กลางคืนไหมแล้วก็ใช้แล้วก็หายอ่ะหลังจากนั้นผมเรียนจากคุณสมาชิกคุณโสพลเนี่ยนะครับซึ่งท่านก็เป็นเภสัชกรซึ่งจริงๆน่าจะทำชีวิตเป็นเภสัชกรต่อไปจะเป็นสกุลเรื่องชื่อของโลกก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราเรียนรู้กันมานะในระหว่างที่เราทำผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็ได้สัมผัสกับผู้บริโภคแล้วก็มาเล่าให้เราฟังนะครับ
อืม อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
และทั้งหมดนี่ก็ผมเพียงแต่อยากจะบอกว่า คุณเล็กเองที่ดีขึ้นหนึ่งกำลังใจ แล้วก็ด้วยภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของคุณเล็กเองไม่ใช่ด้วยผลิตภัณฑ์ของเราเลย ถ้าภูมิคุ้มกันของคุณเล็กไม่ดีเราสร้างไม่ได้
อืม
เราเพียงแต่ทำให้มันสมดุลแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับก็นั่นเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยที่เกิดขึ้นกับตัวเราความอ่อนแอมันก็คือภูมิต้านทานเนี่ยมันต่ำหรือว่ามันลดลงนั่นเองนะครับสุดท้ายสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่มาเบียดเบียน